ชอบคนที่หวานหวานอะ
เฮ้ยไม่ชอบแบบบุ้งเหรอวะ
เปล่าชอบรุดชอบรุด
เฮ้ย
อีเสี่ยหมีโรคจิต
ฮะ เฮ้ยอะไรวะโอ๊ย
เฮ้ยบัวเขาไว้ทำไม่ได้ไปกิน บัว
มันก็อร่อยดีนี่
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวเอ้ย โอ๊ย ไอ้ย้อนจัง
สิ่งที่ต้องทำในวันปัจฉิม
วันนี้วันปัจฉิมแล้วเหรอวะทำไมเร็วจังเหมือนไม่ได้เรียนเลย
เออนั่นดิ
เออนั่นดิวะมันต้องทำอะไรบ้างนะวันปัจฉิมอะ
เราผ่านการปัจฉิมอนุบาลมาละเรารู้ดีเลย
แต่งตัว นี่ปัจฉิมอะต้องแต่งตัวอย่างนี้ มีมงกุฎมีสายสะพาย
เข้าใจไหม
ว้าว โคตรสวยอะ เตอร์เตอร์ตอนยังไงวะ
ตอนไหนไม่มี
แล้วพวกเราจะทำไงวะ
ก็พวกนายไปหา accessory มาใส่ของพวกเราสิ
โอเคไปพวกเราไป แบบนี้ใช่ป่ะสาว
ใช่
เธอดูพวกมันเก๊กดิหน้ามันไส้อะ
พวงมาลัยลูกอม
แล้วก็ต่อไปต้องมีพวงมาลัยลูกอม
โอ้โหพายนี่เธอทำเองเหรอ
นี่ต้องทำพวงมาลัยลูกอมให้เพื่อน นี่เสร็จแล้วทำให้เพื่อนทุกคนเลยเอาไปให้เพื่อนดีกว่า ใช่นี่ไงสวยไหมเราทำให้ครบทุกคนเลยนะ ไม่มี ล้อเล่น เสียงดังน่ารำคาญชะมัดเลยรู้งี้ไม่ทำให้ดีกว่า
ขอบคุณนะ
เย้ เย้
ยังไม่กินก่อนเนาะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย
กินด้วยกินด้วยแกไงวะ
ก็แกะอย่างนี้อ่ะ
ใช้มือแกะใช้มือแกะใช้มือแกะ
เฮ้ย
สารภาพรัก
เฮ้ย วันปัจฉิมะ คือวันสุดท้ายที่เรามีโอกาสที่จะสารภาพรักกับคนที่เราชอบเฮ้ยแกชอบใครวะหมี
คือเราอะชอบนาย
เฮ้ยชอบเหมือนกันเลย
เฮ้ยไม่ใช่ เราพูดผิดคือเราอะชอบพาย แล้วแกเหรอวะชอบใคร
ชอบบัว
ไอ้ลูกผอเลยนะ
แล้วแกเหรอวะเตอร์แกชอบใคร
ชอบคนที่หวานหวานอะ
เฮ้ยไม่ชอบแบบบุ้งเหรอวะ
เปล่าชอบรุดชอบรุด
เฮ้ย
เปล่าเราล้อเล่น
ไอ้เตอร์นี่
โอ้ย
ไม่รู้เรื่องแต่เสียดายเขาไม่มาว่ะวันนี้
เออดีแล้ว
ไปงั้นเราไปจีบสาวกัน
เอาดิ
ไปหนีไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
หนีผมผม
แรก
ไปดิ
ได้ผลไหม
ได้แน่นอน
แน่นอน
อุ้ยพาย พาย เรามีอะไรมาให้เธออะแต่ก่อนที่เราจะให้นะเราดีใจมากเลยที่เธอกลับมาเรียนที่นี่ถึงวันนี้จะเป็นวันปัจฉิมแล้ว
แล้วไงต่อ
ดูพายพูดดีแล้วไงต่อ
โอ้ยเจ็บใจชะมัดเลยคำพูดนี้
เฮ้ยแต่มันยังไม่แน่นะเว้ย
เออว่ะ
ดูก่อนดูก่อน
คือ เราอยากจะบอกความในใจว่ะ
เออเขาเรื่องแล้ว
เออเขาเรื่องได้แล้ว
ขออย่ามาสารภาพรักกับเรานะ
อ่ะพายลองอ่านดู
หวั่นไหว
เฮ้ยอย่าเพิ่งไงอย่าเพิ่งไป ยังมีอีก
ใจบอกว่าใช่
ยิ้มแล้วว่ะได้ผลได้ผลเฮ้ยเขามีอีก
ไปนะครับคุณ
และสุดท้ายที่เราอยากจะบอก นี่
ดูพายดิพายมันมองหน้าหมีแล้ววูได้ผลว่า
เยี่ยมดิวะ
อีเสียหมีโรคจิต
ฮะ เฮ้ยอะไรวะโอ๊ย
เฮ้ยมันไปได้ไงวะไป เฮ้ยเป็นไงบ้างอะไรวะเนี่ยทำไมวะ
เจ็บไหมวะ
เออพวกแกไอ้ลูกกลมสุดท้ายอ่ะแกเอาคำอะไรมาให้วะ
ฉันน่าจะเอาคำว่ารักให้นะเว้ยในภายในนายถึงโดนตบอ่ะ
จริงเหรอวะ เฮ้ย
อะไร
มันไม่ใช่คำว่ารักเว้ย
แล้วคำว่าอะไรวะ
มันคือคำว่าน้ำลายไหลไอ้หมีแม่งโรคจิตไปเลยอ่ะ
อะไรอ่ะเราคำมาให้เอง
อะไร
เราไม่ได้เอามา
ไอ้เต้ามันเอาคำให้เราอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยกระทืบมาเลยเฮ้ย
บัวปากฉิมแล้วเธอยังจะทำอะไรอีกขยันเกินไปปะเนี่ย
ขยันอะไร งานค้าง ไม่เท่ากับติดศูนย์นะดิ
รอบนี้ต้องเป็นรอบของฉัน
ได้ได้ได้เพื่อนมาเลยตึงๆเลย
เฮ้ยไม่ต้องมาทำมาอยู่ด้านหลัง
ปุ๊บปุ๊บ
ไปไปกรดกระแรกมา
ไป
บัว เรามีอะไรจะให้อ่ะ
อะไรหรอ
อ่านเลยบัว อ่านแล้วหลังอ่ะ มันคือความจากใจของเรา
ดูดิหล่อมันฟูเบกเกาหลีอ่ะ
แต่นี่ฝรั่งอ่ะไอ้พระเอกลอนดอน
อ๋อเออว่ะใช่เอ้ยเออถูกแล้ว
น้ำลายไหล กอดหน่อย
บัวนี่มันโรคจิตชัด
ทำไมเหรอ คุณน้องจิตแล้วออสการ์
เฮ้ยมันเหมือนที่เธอคิดด้วย
เอ้ยไม่ไม่เป็นไรนะเพื่อน
อุ้ย
มันมีของพวกเองอ่ะลูก
ไม่
ไงไม่รู้
เริ่มนายอะไรเบงไหม อะไรของนายอ่ะ
ไอ้ตัวดีอีกแล้ว
พวงมาลัยเงิน
เฮ้ยวันนี้โคตรสนุกเลยว่ะ
เออว่ะ
เออปัจจุบันมันสนุกจริง
เออนั่นดิ
เสียงอะไรวะ
ดูนะ
อ๋อ
ครับพ่อครับครับ เฮ้ยเดี๋ยวมานะเว้ย
ๆไปไหนวะ
ไปเอาของจากพ่อเว้ยพ่อของมาให้ไม่รู้อะไรว่ะเห็นพ่อบอกว่าเซอร์ไพรส์
เฮ้ยโทรศัพท์ใหม่หรือเปล่า
เออเป็นไปได้เพราะว่ามันรวยนะ
มันก็มีคอมใหม่เลยดีใจแทนว่ะ
ซี พี ยู หนึ่งล้านเมื่อไหร่มันจะมาวะ
หล่อมาแล้วออกไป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 
โว้
มีเบา
พ่อเองให้เงินเลยเหรอวะ
โอ้ยสุดยอดเลยหมีแบงค์เขียวๆแบงค์ยี่สิบนี่วะ
ยี่สิบเป็นอะไรวะนี่แบงก์ดอลลาร์เนี่ยเห็นไหมภาษาญี่ปุ่นเนี่ย
หืม
หืม
ดอลลาร์
ภาษาจีน
อเมริกาไม่ใช่เหรอวะ
ภาษาจีน
ไม่สนไม่เสือกด้วยไม่สนไม่เสือกด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จะไปพูดแบบนี้วะเออเออเออดอลลาร์ก็ดอลลาร์เว้ย
เฮ้ยยิ้มหน่อยดิ
อะไรดิ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ดอกไม้
ลืมได้ไงวะวันปัจฉิมต้องมีดอกไม้นี่วะ เฮ้ย เฮ้ยดอกไม้นี่วะ ขอยิ้มก่อนนะครับ
ดอกไม้สวยจังเลยว่าแต่ดอกอะไรเนี่ย โห
ขอละไม่เอาแบบเล็กๆขอละต้องใหญ่
ๆยอมแพ้เลยเรา
ๆรู้สึกผิดนิดหน่อยวะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าไปคืน
ให้ของขวัญ นี่มันเป็นชิมละได้วันเฉลย buddy
ใช่ buddy เราอ่ะก็คือเธอ
จริงเหรอบังเอิญเลยขนาดนี้อ่ะเธอรู้ปะ buddy เราอ่ะก็คือเธอเหมือนกัน
จริงเหรอ
เธออยากได้เธออยากรู้ไหมว่าของขวัญอะไร
อืมไม่รู้อ่ะเธอแค่เราอ่ะ
ลาบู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 
เฮ้ยบัวจะได้ secret ปะเนี่ย
secret แน่นอนฉันไปซื้อมาแบบล็อกมงได้ตัว secret แน่นอน
ขอบคุณนะ อ่ะนี่ของเธอ
Chanel
ใช่
Oh my god อุ้ยแล้วข้างในเป็นอะไรอะไม่อยากแกะเลยอะ
เป็นลิปสติกเลยบัว
จริงเหรอ ขอบใจมากนะ ดูดีข้างในคืออะไร
นี่ไง
เอ๊ะลิปไม่ใช่ลิปชาแนลหรอ
ไม่ใช่เราแค่ใส่ถุงชาแนลมาเฉยๆลองดูสิ
ไม่กินด้วย
เฮ้ยบัวเขาไว้ทาไม่ได้ไปกิน บัว
มันก็อร่อยดีนี่
มันกินไม่ได้ยา โอ้ย
เขียนเสื้อ เขียนเสื้อเลยพอเขียนเสื้อเลย อร่อย
ที่ท่าน
ให้รวยรวยรวยแล้วแบ่งกันด้วย
ทำไมเขียนไม่ได้วะ
เราจะไม่ลืมกันวันที่เรามีตังค์
ฮะ
คำของพี่เอกโคตรชอบเลย
เป็นมา
เธอไม่เขียนดีๆดิเขาได้วาดรูปเว้ย
แขนซ้าย
แขนซ้าย
นี่คือเสือสิ้นลายอันนี้ขอสักสิเนี่ย
เจ้าแมวเมียวเหมียว
สิ้นลายครับ
เจ้าแมวเหมียวเหมียว
เสร็จแล้วบัวไม่มีที่จะเขียนละ
ขอบใจนะ เอาแล้วผู้ชายไปไหนกันหมดอะ อะไร
เดี๋ยวว่าเข็มทิศให้เข็มทิศ
ตกเฮลิคอปเตอร์ตุย เริ่มจาก
ไร้สาระจนสุดท้ายโหพวกนี้
จริง
ว่าเข็มทิศ
ถ่ายรูป
ทุกคนมาถ่ายรูปกัน
เย้
ตรงอะไรกูไม่ได้
จะกระไรตึ๊กตึ๊ก
อะไรขึ้นอยู่เฮ้ยไม่อยากไปไหนดิ
ไม่นายอะขยะ เดี๋ยวบังเดี๋ยวเอ้ย โอ้ย ไอ้ยอจัง ได้บังหน้าเรา
ไปดีกว่า
อะไรเนี่ยทำไมรูปเป็นเนี้ย
ร้องเพลง
เรา
จะคิดถึงคนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน เราจะคิดถึงคนที่ยัง
ที่ค่าเท่าไร จะคิดถึงเวลาที่เรามีกัน
แม้เราต้องไป
และตอนนี้ไม่ว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน
ไม่เคยไม่เคยจะลืม
คำอวยพร ทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะ
คิดถึงกันบ้างล่ะ
พวกแกก็เหมือนกัน โชคดีนะเพื่อน
ถึงเราจะเพิ่งเข้ามาแต่เราก็ผูกพันกับพวกเธอมากนะขอให้โชคดีด้วย
โอ้เจ็บ เฮ้ยหยุดเราจะเศร้าทำไมวะถึงเราจะจบมสามแต่พวกเราก็อยู่โรงเรียนเดียวกันนี่หว่า
เออ
เออไปกลับบ้านไป